กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผม PaeSang นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Home Alone นะครับ แต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เป็นเกมที่แบบว่า ไม่ใช่เหมือน Fear to Fathom นะ แต่เป็นเกมในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นเกมแบบสั้นๆ ไม่ได้เล่นแบบเหมือนเป็นการเล่าเรื่องอะไรอย่างงี้นะ โอเค เดี๋ยวเอาเรื่องราวเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไง กด play เลย เปิดก็ให้ อ้าวเฮีย โอ้ อ่ะกดละ อ่ะเรียบร้อย Home Alone ในอีกเวอร์ชันหนึ่ง สองทุ่มแปด พี เอ็ม เปิดมาในบ้านเลยเหรอ อ่า วันนี้ไม่มีอะไรทำมาทั้งวันเลย น่าเบื่อจริงๆ ตอนนี้ฉันหิวมาก อ้าวทำไมมึงเป็นเมาส์อ่ะ อ้าวตกใจหมดดูว่าเปิดมาเมาส์หลุดเลยเหรอ แต่วิ่งได้ไหม วิ่งไม่ได้เหมือนกันเลย เกมมันลืมใส่ปุ่มชิปให้กูหรือไงวะเนี่ย โอ้ย โอเค สองทุ่มนะครับ ใกล้มืดแล้ว มีรูปหมาด้วย เฮ้ย นี่ นี่นี่ผมนึกนึกถึงฟีดไอ้นี่แหละ อะไรวะ ไอติมรสหนังหมา เออมันไอติมโอริโอ แล้วมันก็เอารสหนังหมามา โอ้โหโคตรฮาเลย โอ้โหเหยียบเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ อ่า Time to die นะครับ หนังสือ สุดยอด เอากูออกไงวะเนี่ย เอา เอาแล้วกูออกไง เอา จะเป็น เอา คุณผู้ชม ผมโดนกักสังหาร ดูสิคุณผู้ชมมันออกไม่ได้ อื้อหือไอ้เหี้ยเอ้ยแค่ในมึงยังไม่มีปัญญาออกเลยอะ ไอ้เหี้ยมึงต้องตัวใหญ่ขนาดไหนวะ โอ้โหผมโดนกักสังหาร ออกเข้าใหม่เชี่ยมันออกไงวะเนี่ย ออกไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเปิดเกมใหม่กันดูดิมัน ไม่ได้เนี่ย โอ้โหโคตรเซ็งเลยบั๊กเลยโผล่มาบั๊กเลยครับ กดอะไรไม่ได้จริงๆนะ ไม่น่าสนเลยคุณผู้ชม พี่อยู่ดีๆของพี่อยู่แล้วไป เราไปสำรวจบ้านก่อนดีกว่าครับ เปิดประตูได้ไหม กด E เปิดโหดเหมือนโกรธใครมา อันนี้คือเป็นบ้านของเรานะครับ มันไม่มีบอกเลยนะว่าแบบเออเป็นเด็กหรือเป็นอะไรนะ อันนี้ เป็นห้องน้ำ ถ้ากดได้มันจะขึ้นจุดสีขาวนะเกมนี้ นี่นี่นี่ดูจุดกลางจอนะครับ โอเค ไปเตอะ ไม่มีอะไรแล้ว ปิดประตูด้วย เอาเปิดไปเถอะ จะได้รู้ว่าสำรวจแล้ว อืม หนังสือนี่มันอ่านได้ไหม ไม่ได้ เอ้ย เหมือนกันเลยเนี่ย เออ โอ้ กูต้องฉลาดขนาดไหน กูอ่านหนังสือเล่มเดียวซ้ำกันสามเล่ม เออ สี่เล่มนู่นบนอีก อู้ หลอนมากเลย เช็ดกระจกบ้างหน้าบ้านอ่ะ เออ ทำความสะอาดบ้าง ทีวียี่ห้ออะไรอ่ะ เออ ยี่ห้อ แซป สครับวี อะไรสักอย่าง มองไม่ชัด มีสไตล์ สไตล์อะไรวะนะ สไตล์โฮม อาหารทำได้ที่บ้าน สไตล์บ้านๆ อันนี้คือน่าจะพ่อกับแม่นะครับผม โอเค อันนี้เป็นรูปบ้าน บนภูเขาเหรอ น่าจะเป็นรูปแบบเราไปเที่ยวอย่างนี้หรือเปล่า แล้วเก็บไว้ เออ ปิดทาง ปิดทาง อ่ะ ไปกันเถอะ อันนี้เป็นห้องครัวเนี่ย เราต้องหิว เราต้องมาช่องฟิตแน่นอน เดี๋ยวเราสำรวจเพิ่มเติมกัน โอ้โห จันใต้ดินมึงอะไรเนี่ย มาสำรวจอะไรเนี่ย แต่มันกดอะไรไม่ได้เลยนะ มันแค่มาดูเฉยๆอะครับ มันไม่มีอะไรเลยอะ ดูดิ ไม่มีอะไรกดได้เลยครับคุณผู้ชม อ่ะ ไม่เป็นไร เราไปห้องครัวได้จะจบ แสดงว่าน่าจะคล้ายๆคลึงกันที่แบบว่าเรานอกลู่นอกทางไม่ได้ เราก็ได้แค่ชมความสวยงามของห้อง มา มากินข้าวกันเถอะ หลังจากที่ผมได้ดูสมุดทำอาหารเมื่อกี้นี่ มาสเตอร์เชฟเลย ตู้เย็น ตู้เย็นอยู่ไหน อ่ะ นี่ กินอะไรดี เปิดได้ทั้งหมดอย่างเดียว เอากินอะไรดี กินเหล้า อุ้ย อย่า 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 กินนี้แล้วกัน อ่ะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว มันเป็นซีเรียล แล้วก็กินเหมือนจะเป็น เอ่อ โยเกิร์ตไหม เรียบร้อย แล้วก็ถั่วเขียวหน่อยไง เรียบร้อย กินแมงหมด อืม ดื่มน้ำพร้อม อ้า ชื่นใจ อืม เฮ้ย โอ้โห น้ำมะเขือเทศ นี่มันอะไรอะ เส้นมักกะโรนีดิบ อืม กินแม่งดิบๆอย่างนี้แหละ อือหือ ยกเบียร์สด นี่เป็นไร น่าจะเป็นชีส กินแม่งหมด snack นี่อะไร เบียร์นี่ เริ่มคั่งแล้วเตะเก้าอี้แล้ว นี่ โซดา นี่เป็นไร ลีโอ กินก็ไป อ้ายกำลังได้ที่เลย ไปเอาน้ำมาให้ฉันสิ เฮ้ย เละเทะหมด นี่ เออเมื่อกี้มันบอกว่า กินขนมเสร็จแล้วนะครับไป ทำงานที่ โต๊ะคอมของเราดีกว่า นะครับ บ้านมันหลอนเนาะ นี่ห้องใครอะ โอ้มันเป็นห้องของคุณพ่อนะ ดูรูปแล้ว ไม่น่ามีอะไรครับอันนี้ นี่เป็นห้องสุดซอย อุ้ยนี่เหมือนเป็น ห้องไมอา มีอาป่ะไมอา <laughs> ห้องของมีอานะครับห้องของมีอานะ น่ารักเนาะแสดงว่าเป็นผู้หญิงนะครับ โอเคไม่เป็นไรอะไป เราไปหาห้องเราดีกว่า คือเราอยู่บ้านคนเดียว นะพ่อแม่ไม่อยู่น่าจะไปเที่ยวกัน ห้องกูต้องหันได้ห้องใดสักห้องนี่แหละ ห้องซักผ้าเอากูกินน้ำไม่นี่ได้ไหมกินน้ำยา ปรับผ้านุ่มได้ไหมเอ่อหิวไงเนี่ย เอ้ามันทะลุเหรอ เออมันทะลุอ่ะ ไม่เป็นไร ห้องนี้ป่ะห้องเรา ห้องน้ำอุ้ยแต่ห้องน้ำผมชอบนะ ห้องใหญ่ดี มีอ่าง มีด้วยอ่างน้ำชอบนะ ชอบห้องน้ำแบบอ่างน้ำมากเลยครับ อ่ะ อ่ะนี่ไงห้องคอม ลองนู้นนะ อ๋อนี่เตียงนอน อ๋อมันต่อกัน เฮ้ยเนี่ยคุณผู้ชมผมโคตรชอบเลยนะบ้านแบบเนี้ย เออเนี่ยมันดูแบบมันต่อกันได้ใช่ไหมแต่ตามจริงอ่ะอยากให้แบบอันเนี้ยปิดปิดไปเลยเว้ยรื้อประตูออกปิดแล้วก็มาต่อประตูนี้แทนเป็นไง อย่างล้ำอ่ะ ชอบนะห้องนอนเฮ้ย เดี๋ยวอะไรอ่ะ ตีหนึ่งสามสิบหกกูทำอะไรอ่ะกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูยังไม่ได้ทำหน้าคอมเลย ฉันต้องไปนอนแล้วอ่ะ โอ้ย แสดงว่าเราเดินนานสำรวจนานไปเราไม่สำรวจละมีคนมาเคาะนะ step เดิมเลยเนี่ย step เดิมเลย เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เสียงอยู่ด้านขวาวะ เสียงมึงนี่ใช้ได้เลยนะ มาแล้วมาแล้ว เออมาแล้วมาแล้ว เอาเอาเอาอันนี้ต้องเปิดประตูมันนะอื้อหือ What's up Dad เรียกกูเป็นพ่อมึงนะ เอ่อ กูต้องการอะไรอ่ะ ให้ตังค์ฉันหน่อยสิ คนขี้เมาแน่เลยวะ ผมรวยครับ สี่สิบไปเลย Thanks amigo ฮะ ฮะ เฮ้ยเอ้ยคนแปลกหน้า แต่มันเมานะมันขอตังค์เราอะ ไปดีกว่าไม่โดนดีกว่างานก็ไม่ได้ทำมัวเดินทัวร์บ้านจนง่วงเลยครับไปเร็วเยอะ นอนกันดีกว่าคุณผู้ชม แอร์ไม่มีด้วยโอเคอ่ะ ถึงแล้วครับอ่ะเราตามบทละเรานอกบทจน ตีห้าครับนาฬิกาปลุกละ ตื่นเช้าจัดๆนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยมันตีห้าแต่มันสภาพเหมือนเดิมเลยวะ ฉันหิวมากเลยอ่ะต้องไปดูที่ตู้เย็นหน่อยแล้ว อันนี้เราตามบทเลยครับไม่นอกลู่นอกทางละ ไปดูเอ้ยแต่เรากินไปหมดแล้ว <laughs> เราเรากินไปหมดแล้วมันจะเหลืออะไรเรากินไหมอ่ะ ลืมโอ้โห ลืมเหลือไว้ก็ดีโอ้โหแม่งกูกินจนหมดตู้ น้ำไม่เหลือเลยโอ้กูกินตอนไหนเนี่ย เออดูเหมือนว่าฉันจะต้องไปซื้อ ของที่ร้านสะดวกซื้อนะ แล้วฉันก็ต้องออกทำงานในไม่กี่ชั่วโมง ไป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 ซื้อของก่อนนะครับกินจนหมดเลย เออหิวจัดไงหิวจัด ออกประตูครับ นี้ บ้านใหญ่พอสมควรนะครับเออทางออกกูออกทางห้องน้ำซะละ เรียบร้อย เอ้าเปิดประตูแล้วไปเลยเหรอ คืนแรกนะครับเราก็ไม่ไม่ไม่เจออะไรนะก็เจอแค่คนขอทานเอ้ยคนขอทานวะคนเมามาขอตังค์ตีห้ายี่สิบหก เออดูดีขึ้นหน่อยนะ เออดูดีขึ้นหน่อย เออเรามาจากทางนั้นนะ อ่ะเราไปซื้อของกันดีกว่า ตะกร้าอยู่ไหนเออนี่ไงตะกร้า เฮียแล้วมึงจะเอาอะไรถือเนี่ยมึง <laughs> ไม่เอาตะกร้ามามึงจะวางบนหัวมึงเหรอ เออซื้ออะไรดี น้ำมะเขือเทศแล้วกัน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเสกของมาเฉยเลยอะ น้ำมะเขือเทศนะครับแล้วก็เอา ขนมขบเคี้ยวหน่อยแล้วกันนะ นี่อย่างนี้ดีกว่า ดูมันสีสันสวยงามดิ มีสองรส อ่ะ เอานี้มั่ง เป็นซีเรียล เป็นมักกะโรนี หรือมันไม่ใช่วะ มีข้าวด้วย เอาข้าวด้วย โอ้โห สี่เหรียญเลยเหรอ แพงจัดอะ โอเค alright หยิบของมาพอแล้ว ไปจ่ายตังค์ที่แชท ไปจ่ายตังค์ที่แคชเชียร์กันเถอะ ตามบทครับ เอ่อ เฮ้ นายมาที่นี่คนเดียวเหรอ ผู้ชายพูดกับเรานะครับ อ่า ใช่แล้ว ทำไมอ่ะ นายไม่รู้หรือไงว่าช่วงนี้เนี่ยมีการเกิดฆาตกรรมเกิดขึ้นน่ะ เราตอบได้สองแบบนะครับว่าเราไม่กลัวหรอกกับ อ๋อเดี๋ยวฉันระวังตัวนะ เป้ซังเหรอ ไม่กลัวอะไรสักอย่างอ่ะ ขอแบบโหดสักตาได้ไหม ไม่กลัวเว้ย alright เอาละ ทั้งหมด สิบดอลลาร์ จ่ายตังค์ไปครับ เอาแล้ว นายรู้ไหม ว่า ควรจะพกสิ่งนี้ไว้กับตัวนะ ปืนเหรอ เอามา ไม่กลัว อ๋อระวังตัวด้วยล่ะ เราพกได้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่ประเทศไทยครับ ที่มีบ่งมีใบพกอะไรไม่รู้ อ่าน่าน่าน่าอย่าไปว่าดิ เออ ไม่ได้ว่านะครับ แซวเล่นเฉยๆ ตีห้าสี่สิบห้านะครับ จะได้ไปทำงานละ เอาแล้วกูถือปืนแล้ว แล้วของกูอะ ของกูไปไหนวะ อุ้ยเหี้ยมันยิงอย่างนี้เลยเหรอ แล้วบ้านกูด้วยอ้าวเหี้ยไม่ มัน มันเข้าบ้านไม่ได้ เมื่อกี้นี้ อะไร อะไรอ่ะคุณทำอะไร ไม่ได้ จบแบบนี้ไม่ได้ แตงโพ ไม่ ไม่แตง ไม่แตง ไม่แตงอะไรทั้งนั้น เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึง มาครับคุณผู้ชม ไม่ไหว ถ้าไม่จบ ไม่จบแบบ good ending นอนไม่หลับวันนี้บอกเลย ห้องครัวกูไปทางไหนวะ นี่ไง เจอแล้วมา ไม่นอรู้นอทางแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะลองไม่ให้เงินคนแปลกหน้าดูนะ กินเบียร์ กินแม่งหมด โอเค กินยังไม่อิ่มอีกเหรอ อ่าโอเคเรียบกินเรียบร้อยแล้วครับ กลับไปทำงานหน้าคอมไป มา อย่างเร็วเลยครับวันนี้ เรียบร้อย ตามจริงเนี่ยเราควรมาตรงนี้ก่อน แต่ว่าเราสำรวจจน เขาเรียกว่าไง <laughs> เกมมันไม่ให้เรานั่นแหละครับ ก็คือเหมือนว่าไปโดยอัตโนมัติเลย ฉันต้องไปนอนแล้วอ่ะ อ่า เราต้องไปนอนก่อน มันถึงจะมีคนเคาะ เรียบร้อยครับมา What's up dad เหรอ What's up dad เหรอ เป็นจอห์นวิกแน่วันเนี้ย แต่ไม่รู้มายังไงนะเมื่อกี้ เดี๋ยวจะยืนรอ เออ ไม่ต้องบิ้ว มันแค่ขอทานขี้เมา What's up dad What's up amigo เอา What's up amigo เหมือนกันเลยครับ ไม่ เราไม่ให้เงิน ฮะ เออ แล้วมันก็ไปครับ แต่หน้ามึงคุ้นๆนะเนี่ย แหม คุ้นจัดเลยอะ ไปนอนละ ห้องนอนกูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ มีทางขึ้นสองทาง บ้านใหญ่พอสมควรนะครับ บ้านหลังนี้ มา กูพร้อมจะไปร้านสะดวกซื้อแล้ว เพื่อซื้อปืน ไม่ซื้อของกิน มาตีห้า ไหนดูซิว่าใครมันมากล้าหลอก ปาลงไปเช็คเลยครับ เราจะได้ไปทำงานกัน เฮ้ยแต่ซาวใช้ได้เลยนะอันเนี้ย จริง ฟังทีไรขนลุกทุกที นี่ครับ เปิดตู้เย็นไม่มีอะไร คิดว่าน่าจะไอ้ขอทานนั่นแหละ มันมาแบบ มาขโมยกินน่ะ เพราะว่ามันยังเหลือน้ำอยู่ไม่กี่ชุดใช่ไหม ตอนที่เรา เชี่ยมึงอย่าไปทางนี้สิหลอน ตอนที่เรายังกินน่ะมันจะมีน้ำเหลืออยู่ไม่กี่ชุดอะ แล้วตอนนี้มันหายหมดทุกอย่างเลยอะ แล้วมึงเล่นไม่ล็อกประตูบ้านอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยน่า น่าจะเข้ามาขโมย แล้วอย่าไปตรงนั้นนั่นน่ะตรงนั้นนะ กักสังหารนะคุณผู้ชม โอเคเรียบร้อยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินซื้อเลยครับ ตีห้ายี่สิบหกครับ ตุ๊ดตือดึง ตือดึง ตือดึง ตือตือดึง เราเปลี่ยนบ้างเอาเป็นแครกเกอร์ไหมอ่ะ แครกเกอร์ สติ๊ก อืม แยมด้วยอ่ะ อันนี้คืออะไรอะ ซันชาย น่าจะเป็นน้ำยาล้างน้ำนะ เอาโค้ก เป๊ปซี่ เรียบร้อยครับ แต่แพงมากเลยนะร้านนี้นะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทย อ่ะเรียบร้อย จ่ายตังค์ครับ อ๋ออ่าต่อแบบนี้มั่ง ฉันจะวางตัวนะ อ่ะ ทั้งหมดสิบดอลลาร์ จ่ายตังค์ครับ ปืนมา ไป มาไหน กูดูดิ มันมาจากไหนเมื่อกี้เนี่ย กูเดินเข้าบ้านแล้วลอยหลังกู ไหน เนี่ย เราเดินเข้าบ้านปุ๊บ มันมาเลย ตีห้าสี่สิบห้า ขากลับนี่ไวเนี่ยปลอแล้วมึง ไหนดูดิ อ่ะ กูยืนเฉยๆเนี่ย <laughs> มึงนี่เอง ไอ้ขอทาน นี่ไงล่ะ มางวดนี้แหละ กูจะยิงแม่งแต่ระยะไกลเลย ถ้าตำรวจถามหาฆาตกรแล้วก็ กูนี่แหละ ที่เป็นคนทำหืม เออ สัตว์ตายไป ถ้าตำรวจถามหาก็บอกกู กูนี่แหละ ที่เป็นฆาตกร ไม่ต้องไปถามคนนั้น เราได้ฆ่า ฆาตกร ที่ตำรวจตามจับมานานมากกว่าห้าปี จบครับ เรียบร้อยคุณผู้ชม สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับเกม Home Alone อีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับ พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับสำหรับเกมนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า อ้าวเหี้ย